ผมสามารถหยิบหมูปิ้งขึ้นมากินแล้วไลฟ์กับทุกคนได้ไหมมันจะชิลไปไหม เพราะคนกันเองเหมือนไลฟ์อยู่บ้านอ่ะ นี่ไม่ติดถ้าเกิดมีข้าวเหนียวผมหยิบขึ้นมากินนะ เลิศ ทีมเบสอะไรวะมันจะมาทีมเบสอะไรเยอะแยะไม่เข้าใจเลย spoil เลยไหม
เดี๋ยวพึ่งนะใจเย็นๆนะ
มันยังไง ดู นี่ทีมเบส อย่างนี้แหละ โปรดิวเซอร์อะไรก็ไม่เคยยัดให้กูเป็นคนดีแล้ว เป็นนู่นน่ะตัวโดนด่านู่นนี่นั่นตัวร้ายเป็นคนร้ายเป็นโรคอะไรกัน ฮะไม่เข้าใจ จริงเดบิวต์มาไม่เคยเจอใครสงสารเลยอุ้ยเอ็นดูอ่ะอุ้ยในซีรีส์น่าสงสารโดนด่าอยู่นั่นเข้าใจคำว่าคุยเล่นไหมตอนนี้คุณกับผมจะมาคุยเล่นกันหรือถ้าคุณไม่คุย จะคุยไหม
ดูแล้วนะ
คุยกันไหม จะคุยไม่คุย เรามาคุยเล่นไงเรื่องเพลงเก็บไว้ก่อนโอเคไหม เก็บเพลงไว้ในลิ้นชักก่อน คงไม่เจอแล้วรักแท้แฮ่ไม่ใช่เอามาคุยกันก่อน นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อ อ๋อไม่ได้เหรอนะจ๊ะ
เออ